สบายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน สบายดี FC ทุกท่านเด้อ ที่เคารพและฮักแพงทุกทั่วโลก มื้อนี้ยินดีฮับชมช่องของน้องพาโชคพี่น้อง แม่ตามาอันงานแต่งหลานชาย มากับแม่บ่าวรุ่ง ป๊าด แม่บ่าวรุ่งมื้อนี้งามเด้อพี่น้อง ย่องเอาค่าดองก่อนพี่น้อง ค่าสร้อยดอง <laughs> หามาได้จัก 5,000 10,000 ตื่มกันพี่น้อง พอได้ผูกแขนนี่ <laughs> ย่องเอาค่าสร้อยดองก่อนพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวนำกันพี่น้อง งานดอง แม่บ่าวรุ่งมากับแม่ตา กับน้องอ้อย หากเขาเจ้า แม่ตาน่ะกินอิ่มมาแล้วพี่น้อง อาเต็มแล้วงานหนึ่งแล้ว เลยบ่ได้กินนำ <coughs> ให้ซุเพิ่นกินสองคน ยังสิไปอีกอยู่ ยังอีกงานหนึ่งนี่พี่น้องเอ้ย ออกจากนี้ก็สิไปพุ้นต่อ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มากินนำกันพี่น้อง แซ่บบ่น้องอ้อย แซ่บบ่ ฮะ แซ่บ <laughs> กินข้าวสองคนหากแซ่บเสย แซ่บแซ่บ กินแล้ว กินแล้ว เออ มาเด้อสุผู้สุคน กินลาบขมต้มแซ่บนำกันเด้อ มื้อนี้ตูดกินเบิดมื้อ มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ตูดกินเบิดมื้อได้มื้อนี้ งานตูดพี่น้อง <laughs> ตูดพุ้นตูดพี้ ทางนี้สิเป็นฝ่ายทางผู้ชายพี่น้อง บ่หลายปานใด แขกคน เพราะว่าเขาเจ้าไปทางฝ่ายหญิงหลายกว่า อยู่ทางพี้เขาเจ้าก็ไปกันหลายแล้วเนาะ เพราะว่าอันนี้สิเป็นเฮือนของเจ้าบ่าวพี่น้อง บ้านเดียวกัน เฮือนเจ้าบ่าว แขกก็บ่หลายปานใดพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าอพยพไปเฮือนเจ้าสาวแล้ว <laughs> แม่ตามาสวยแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย ตากับแม่บ่าวรุ่งมาสวยจักหน่อย เพราะว่าอันมาจากในบ้านเนาะก็สวยแหน่ แล้วยังสิไปอีก ยังสิขึ้นเทิงอีกแม่ตานะ แม่บ่าวรุ่งเพิ่นสิกลับกับน้องอ้อย กินอิ่มๆ เลยน้องอ้อยเอ้ย ตุนอิ่มๆ เลยเนี่ย เฮ็ดน้อยๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ พี่โกมาอีกแล้ว ว่าสิเบิดยังบ่เบิดเด้นี่ กินสองคนนั่นแหละมันจะอิ่ม บ่มีผู้ญาติดี มาเด้อ ผู้ใดสิเป็นแขกคนที่ 3 ไผสิเป็นแขกคนที่ 3 มาเด้อพี่น้อง มากินเป็นหมู่แม่บ่าวรุ่งนี่นะ มุดจอมาเลยเด้อ ซั่นบ่ทันได๋ คันบ่มุดจอมาแล้วบ่ทัน เผื่อได้อันนั้นน่ะ เผื่อสิขี่รถมาน่ะ ย่านงานเขาเจ้าเลิกก่อน ให้ทะลุจอมาตอนนี้เลยจ้า คนโสดเด้อ เอาเฉพาะคนโสดเด้อ บ่โสดนะห้ามได้ ห้ามมุดจอมาได้ ย่านจอแตก <laughs> ย่านจอแม่ตาแตก บ่แม่นหยังดอก ขอเฉพาะแต่คนโสดๆเด้อ มาเด้อ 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 แซ่บๆ อาหาร ลาบขมต้มแซ่บ งานน้อยๆแต่ก็อบอุ่นพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแบบเรียบง่าย แบบสบาย กินมันอิ่มๆเด้อน้องอ้อย กินมันอิ่มๆเด้อ ตุนไว้เผื่อเพลเลยเด้อ <laughs> กินงานเดียวมันคุ้มค่าโลด ข้อยยังว่าอันงานที่ 2 แล้วนี่ ยังอีกงานหนึ่ง ฮะ <laughs> บ่ต้องอาย กินโลด กินอายบ่อิ่มเด้ ซดต่อนมันโลด ซดน้ำป้ำต่อนแล้วมันจะแซ่บ กินมาอิ่มไว้เผื่อเพลโลด เพลมันจั่งบ่ยากกินข้าวอีก
เสียงเราดีเด้อ โอ้ มันอยากเสียงดี มันดีมันน่า โอ้
ไว้ลูกสองขาสนั่น
ยกสองขา
ต้นหยัง
ไปได้ไหน แข่งนี่แหละมั่ว นี่เนาะ เราบ่ได้มานำ
ไหนที่เขา ที่เขามาแน่
แม่เราไปนำมันเลยสวยอยู่
แขกกะหัวเบิดแล้วแหละพี่น้อง หัวแล้วเบิดแล้ว ยังแต่น้องอ้อยกับแม่บ่าวรุ่งนั่นแหละ ไปนำ
เฮานี่เอาไว้ เฮาบ่พาบอกไป ให้ตัวอย่างสิ่งแห้งซะก่อน
โอ้ ว่าเบิ่งไลฟ์สดเมื่อคืนนี่ ป้า แต่ว่ากำลังเข้าที่บ่วะ นี่แต่ว่า
อย่างเดียว
นี่แต่ว่าโสดเด้อว่าซั่น ตอนนี้ว่าโสดแล้วว่าซั่น เอ้อ ว่า ระวังอันตาเฒ่าเขาเบิ่งไลฟ์สดเด้อว่า
เฒ่าบ่จักแนวเว้า ไปยืนเบิ่งแล้วก็ลงเมือ
บ่
เว้าบ่ได้เลย เว้าบ่ได้ เมียเห็นหูบ่ได้ยิน ฟ้อนอย่างเดียว
เออ ตัวเองไอ้เห็นยกขวดอยู่ โอ้ยว่า
เจ้าแจ๊ะอยู่บ่ได้ก็นอนพอดีได้คืนนี้แล้ว แจ๊ะเจ้าของ
กินเผื่อแน่เด้อว่ะ
เออ ถืกใจแล้วก็ไล่จับได้ก็จับเอาโลด
ยัง
ใกล้สิอิ่มแล้วแหละ สององค์นี่แหละ เฮาสิได้เปลี่ยนที่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย สิได้ย้ายหม่องอีกแล้ว ลาเลยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาเลยเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สบายดี